รีวิวลิปออยซ้อการ์ดปลอมแบบจริงใจ เดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบกันว่า
ของจริงกับของปลอมจะเป็นยังไง
ของปลอมจริงๆใช่ไหมเนี่ยขอหลักฐานได้ไหม
แฟนคลับส่งมาบอก
สั่งลิปออยล์มา แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นของปลอม
เขาใช้รูปลิปออย Love Potion ใช่ไหมไปไว้ข้างหน้าเลยแล้วก็พอมีคนกดสั่งสรุปได้เป็นชิ้นนี้เอาเราจะมา
ใช่ เป็นคลิปแล้ว นี่
drop test กันนะครับดูว่าอันไหนถูกกว่ากันสีนี้แล้วกัน
ยังไม่มีรอยอะไร
อันนี้ drop test
ของปลอม
ของปลอมนะครับ
ยุติธรรม
เอาใหม่เอาใหม่
เห็นไม่ชัด
โอ้ คือผมว่าน่าจะไม่ค่อยดีอะความตกมันน่าจะ
ทำตกก็น่าจะแตกได้ลิปซ้อการ์ดชนะสระว่ายน้ำกูโอ้ล้างไม่ออกอุ้ย
เราไม่ออกด้วยเอาเปรียบเทียบเรื่องราคาของเขา
236.72
แพงกว่าของเรานะครับผม
ไม่แต่เขาได้สีแท่งเราแพ้
อ๋อเหรอโอ้โหแสดงว่าเขาถูกกว่า
ต้องดูปริมาณด้วย 8 ml ของเรา
มากกว่า ใช่
3.5 แพ้นี่เราแพ้ละ
แพ้ ต่อไปนะครับเราจะมา test กลิ่นกันอันนี้ของที่พอยซอกกลาง
หอม
เดี๋ยวจะไปให้ทีมงานดมกันจะเอาอีกอันหนึ่งมาด้วย
โอเค โอ้โห แป๊บนึงคือหัวมันเป็นโลไงเดี๋ยวต้องมากิ้งที่หัวก่อน กลัวมันแบบลิปมันยังไม่ขึ้นมา
จะให้วัดกันว่าอันไหนหอมกว่ากัน
มันมีของจริงกับของปลอม
อันนี้ โอเค
อันนี้อันนึง
อืม ดีมากอันนี้
อะไรสรุปอะไรชนะ
อันนี้อยู่แล้ว
อ้าวนี่มาพอดีเลย
น่าดม
อันไหนดีกว่ากัน
อื้อหือโอ้โห
สรุปใครชนะ
ลิปจริงอันนี้ดีกว่าเยอะเลยครับ
รีวิวแบบจริงใจอันนี้สำคัญสุดลิปออยก็ต้อง test ตัว oil ถ้าอันนี้ดีกว่าคือจบเลยนะ
ถูกกว่าด้วย
ลองดูโอเค พาถูกปะเนี่ย
ถูกให้เบบทาไหมล่ะ
วิ่งมาปะ
ฉ่ำ
ให้เอาปากมาครับหนึ่ง
ใกล้ๆอ่ะ มันยังดูแห้งอยู่นะ
ยังแตกอยู่เลยเนี่ย
เนี่ยมันยังเอาเป็นปากมึงดีกว่า
ดูดิ
คุณคิดว่าไงครับคุณ
ให้คนดูตัดสิน
ส่วนตัวผมว่าก็พอๆกันติดอย่างหนึ่ง drop test อาจจะไม่ค่อยแข็งแรง
กลิ่นด้วย
เรื่อง oil ข้างในด้วยทาแล้วยังแตกอยู่แต่โอเคดีครับ
ก็ใครที่ไม่อยากได้ของปลอมนะครับของแท้มาวันที่16 10 โมงเช้าเหมือนเดิมครับครบทุกสี